One day walk with กลมกลม วันนี้จะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ กับน้องกล๊มกลม วันนี้จะอยู่ด้วยกันเลยเต็มวันใช่ไหมกล๊มกลม ก็จะบอกว่ากลมๆนะคะ เป็นหมาตัวแรกในชีวิตของนุ้งกับพี่เอิร์ธ
ตัวใหญ่ขึ้นมากเลยตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อมาหนึ่งนี้ก็คืออยู่กับเรามาประมาณ2 อาทิตย์แล้วเริ่มคุ้นชินบ้านเริ่มอยู่ง่ายขึ้นแล้วแต่ก็ดื้อมากขึ้นเรื่อย
ใช่ ก็คลิปนี้นะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะหาเลี้ยงน้องหมาด้วย เพราะว่าเราอะเรียกได้ว่าเป็นพ่อแม่มือใหม่ฝึกหัดจริงๆ
ๆอืม
แบบว่าตอนที่รับกล๊มกลมเข้ามา ก็ยังแบบว่าทำตัวไม่ถูกปรับตัวไม่ถูกทั้งนิ้งทั้งพี่เอิร์ธแล้วก็ทั้งกล๊มกลมนะคะ
อืม
จะมาโชว์ของให้ดูด้วยดีกว่าว่าเรามีอะไรบ้างของกล๊มกลม
ส่วน skill ที่เราเคยเลี้ยงน้องสุนัขก็สามารถดูได้ในช่อง YouTube อันนั้นคือแค่ประมาณ7 วันก็คือเลี้ยงน้องซัมเมอร์
แต่อันนั้นเป็นหมาโตไงนี่เป็นหมาเด็กมันคนละแบบอะใช่ไหมกลมๆ
ก็จริงอ่ะ ส่วนอันเนี้ยวีน
ให้ดูความยาวของหูน้อง สามสามจะบินแล้วค่ะ ก็กล๊มกลมนะคะ เป็นสายพันธุ์ English Cocker Spaniel นะคะ ถ้าทุกคนเคยผ่านหน้าผ่านตา น่าจะเป็นหนังของดิสนีย์อ่ะที่เป็นน้องหมาที่กินสปาเกตตี้อ่ะทุกคนน้องกล๊มกลมก็เป็นสายพันธุ์เดียวกับน้องเลดี้ในเรื่องนั้นนะคะ
ใช่
แต่ว่าจะบอกว่าถ้าใครสนใจน้องหมาพันธุ์เนี้ย
อืม
คือเขาอะแบ่งออกมาเป็น 2 สายก็คือมี American Cocker กับ English Cocker ซึ่งของน้องกล๊มกลมเนี่ยเป็น English Cocker ค่ะ
หน้าตาของ English Cocker จะแตกต่างตรงที่เขาจะหน้าเหมือนกับโกลเด้นมาก
ใช่เขาจะหน้าคล้ายโกลเด้นซึ่งนิ้งอ่ะกับพี่เอิร์ธอ่ะคือพื้นฐานเดิมก็ชอบโกลเด้นอยู่แล้วหลังจากที่แบบเคยเลี้ยงผัดชี่มาก่อนก็คือเป็นโกลเด้นของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบจุ๊มเบ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมีความชอบโกลเด้นแต่ว่าขนาดตัวเรารู้สึกว่าโกลเด้นเป็นหมาพันธุ์ใหญ่ใช่ไหมรู้สึกว่าเลี้ยงรับผิดชอบเขาไม่ได้ดีอะไรเงี้ยแต่ว่า English Cocker อ่ะถ้าเปรียบเทียบสายพันธุ์อ่ะเขาเป็นหมาพันธุ์กลางไซส์กลางก็คือเราก็ยังรู้สึกว่ายังอุ้มได้ยังแบบพาไปไหนได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วน้องอะเรียบร้อยด้วยดูดิจริงเป็นเด็กแบบว่าเรียบร้อยมากคือเหมือนผ้าพับไว้อะสำหรับกลมๆอะ
โอ้ นี่คิดว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยแบบคุ้นเคยกับสายพันธุ์ English Cocker Spaniel เพราะว่าความนิยมเลี้ยงในประเทศไทยอ่ะรู้สึกว่าน้อย เพราะว่าตอนที่นิ้งมารู้จักสายพันธุ์เนี้ยก็คือในปีเนี้ยเพิ่งรู้ว่ามีสายพันธุ์นี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพอไปค้นหาไปดูรูปอะก็ยิ่งโดนตก
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่นิยมในต่างประเทศมากๆเพราะฉะนั้นอะฟาร์มที่หาซื้อก็จะยากมากทุกคนที่นิ้งไปได้ตัวนี้มาก็คือนิ้งดูเขาตั้งแต่แบบตอนที่เขาคลอดออกมาวันแรกเลยก็เลยแบบเหมือนผูกพันกับฟาร์มนี้คอกนี้ไปแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็มีหลากหลายสีนะทุกคนมีหลายสีมากซึ่งจริงๆอ่ะมีสีแบบโกลเด้นด้วยนะแต่ว่าเขาจะมีที่แบบต่างประเทศอะไรเงี้ย
ใช่ เขาเพิ่งคลอด อืม ส่วนใหญ่คือจริงๆในไทยก็มีสีอะแล้วแต่คนชอบเลยแต่ว่าที่นิยมมากๆคนเลี้ยงส่วนใหญ่จะเป็นสีออกโทนน้ำตาลแดง
ถ้าในประเทศไทยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยว่ามีหลากหลายสีมากๆ
ใช่ ใช่ แต่ว่าจุดที่เราอะตกหลุมรักมากจริงๆใน cocker คือขาคือ cocker จะเป็นหมาพันธุ์ที่
ใช่ ขนขาเยอะเหมือนมีกางเกงเดี๋ยว
ขนขาจะเยอะ
insert รูปขึ้นให้เยอะๆ
แต่ว่าเราก็คิดว่าสายพันธุ์ของน้องสุนัขอะขึ้นอยู่กับภูมิประเทศด้วยเพราะฉะนั้นประเทศไทยมันเป็นประเทศร้อนเราก็กลัวว่าขนขาเขาอาจจะขึ้นได้ไม่เยอะมากเราเดาว่าเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าต่างประเทศขนขาเขาจะแน่นฟูม มากๆ
แล้วก็จุดเด่นของ English Cocker Spaniel นะคะ ก็คือหูเนี่ยหูนางก็จะมีความใหญ่อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีความหยิกต่างๆ เหมือนเป็น feel แบบสาวผมยาวทำผมอะไรประมาณนี้
เพราะฉะนั้นความยุ่งยากในเรื่องของการที่หูยาวก็คือเวลากินน้ำ
ก็คือต้องมัดผมนางค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำอาหารให้ทุกคนดูด้วยว่าตอนที่กลมกินเนี่ยเราทำยังไงบ้าง โอเค ก็เกริ่นคร่าวๆนะคะว่าทำไมเป็นเหตุผลว่าเรามาเลี้ยงสายพันธุ์นี้เพื่อแบบว่าเป็นการเปิดตลาด English Cocker Spaniel นะคะ
แต่ว่านิสัยหนึ่งอย่างของที่เราดูคนที่เลี้ยง English Cocker ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีนิสัยติดคนมากๆมาก
ติดคนมากซึ่งนิ้งกับเธออะไม่เคยคิดว่าหมาติดคนเป็นยังไงจนมาเจอกลมทุกคนกลมติดคนมากมากมากแบบว่าแค่เราสองคนหายตัวไปก็คือร้องแล้วอะแบบว่าของเล่นก็ไม่เอาอาหารก็ไม่กินนั่งรอแล้วก็ร้องร้องร้องต้องการคนต้องการมนุษย์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่ขาดความรักต้องการความรักมาเติมเต็มชอบน้องหมาติดคนแนะนำสายพันธุ์นี้คือติดคนมากแบบโคตรๆอะทุกคนต้องมีเวลาให้เขาอะ
อืม อืม ใช่ แค่เราไปเข้าห้องน้ำออกมาจะต้องเจอเขาอยู่หน้าห้องน้ำแม้ว่าเขาจะหลับไปแล้วก็ตามนะแต่ว่าเขาจะต้องเดินตามหาหรือตามให้ได้ว่าคนต้องอยู่ใกล้เราที่สุด
จะบอกว่านางอ่ะกินมื้อเช้าไปแล้วนะคะ ซึ่งกลมๆอ่ะกินทั้งหมด 3 มื้อ ก็คือแบ่งเป็นมื้อตอน 10 โมง แล้วก็ 4 โมงเย็น แล้วก็ 3 ทุ่ม แล้วก็นางเนี่ยเกิดวันที่ 31 มีนาคมนะคะ ก็เท่ากับว่าณวันที่ถ่ายตอนนี้นางอายุประมาณ 2 เดือนกว่าๆเกือบ 3 เดือน ก็คือได้รับวัคซีนไปแล้ว 2 เข็ม เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ยังไม่สามารถเอาน้องลงพื้นดินได้ คือตอนนี้เลี้ยงได้แต่อยู่ในบ้าน แล้วรู้ป้าตอนรับมาวันแรกอะคือแบบโอ้โห ทุกคนนิ้งกับพี่เอิร์ธแทบไม่ได้นอนโดยเฉพาะดิฉันแทบไม่ได้นอนเพราะเป็นคนนอนยาก แล้วนี่เป็นคนนอนง่าย เขากวนทั้งคืนเลย คือเขาอะมีพี่น้องในคอกประมาณ 7 ตัวใช่ไหมทุกคนเขาก็อยู่กับพี่น้องมาโดยตลอดอยู่กับแม่แบบได้นอนกับแม่ทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอเราเอาน้องมาเลี้ยงที่บ้านอะคือการปรับตัวก็คือแบบเหมือนเขาเหงาอะไรเงี้ยเขาก็จะร้อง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 แบบโอ้โหโคตรยากทุกคนถ้าใครคิดจะเลี้ยงน้องหมาแบบยังจิ๋วอยู่อะก็อาจจะต้องมีเวลามากๆนะในช่วงแรกเพราะว่าเขาร้องเยอะมากๆจริงๆแต่ว่าก็ต้องฝึก
ใช่
โอเคไปจ้ามารีวิวห้องนอนห้องแรกที่กลมอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอกที่แรกที่นิ้งอ่ะเอามากั้นเพื่อให้กลมกลมมานะคะ ในวันแรกเนี่ยเขาก็จะอยู่ในคอกตรงนี้กั้นคอกเอาไว้ ซึ่งเนี่ยก็มีแบบซื้อแผ่นรองแผ่นกันมา แต่สุดท้ายแล้วก็เอานางขึ้นไปนอนข้างบนอยู่ดีจ้ะ <laughs> นี่ก็แบบมีที่กินน้ำแล้วก็ตอนนี้ก็เอาของเนี่ยย้ายออกมาทั้งหมดนะกลายเป็นว่าตรงนี้แทบไม่ได้ใช้แล้ว มารีวิวของเล่นกลมๆกันนะคะ มีหมาตัวเดียวเหมือนมี10ตัว อย่างแรกกรุที่เราควรมีนะคะ ยาดมหงไทย เพราะเวียนหัวมากเลี้ยงหมาตัวหนึ่งโอ๊ยตามนั้นค่ะต้องมีนะคะยาดมหงไทย อย่างที่สองที่แนะนำนะคะ ก็คือผ้าไว้สำหรับเช็ดพื้นกับเดสตอนผสมน้ำเพราะว่าเวลาเขาฉี่ไม่ลงเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนเช็ดเก็บแล้วก็ใช้ผ้าเนี้ยเพื่อกลบกลิ่นไม่ให้เขามาแบบฉี่ที่เดิมที่ซ้ำที่มันฉี่ผิดอะไรเงี้ยใช่
เพราะว่าเวลาเขาอึฉี่ผิดเราไม่ควรจะไปดึงเขาหรือว่าอะไรเงี้ย
หรือว่าไปห้ามเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉี่ไม่ได้แล้วก็จะอั้นฉี่ก็ให้นางฉี่ไปค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆสอนนะคะเนาะ สำหรับใครที่อยากเลี้ยง
<laughs>
cocker spaniel นะคะ บอกเลยว่าแรงเยอะมาก คือนางเป็นหมาที่มี energy สูงมากนะคะ ถ้าเทียบแรงก็พอๆโกลเด้นนั่นแหละ แล้วด้วยความที่นางเป็นแบบสาวหูยาวใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีแบบคอลเลกชันหูให้นาง นิ้งก็จะมีแบบที่มัดผม accessory ของเราก็คือยกให้ลูก แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาจะมีเขาเรียกว่าตัวแบบเหมือนที่เก็บหูของสุนัขโดยเฉพาะ ซึ่งตอนนี้กำลังหาอยู่นะคะ ใครมีแบรนด์หรือว่าอะไรแนะนำอ่ะคอมเมนต์มาให้หน่อยอยากหาซื้อให้ลูกเหมือนกัน แล้วก็อันต่อไปก็คือแบบพวกทิชชู่เปียกต่างๆ เอาไว้แบบว่าเช็ดเลอะหรือว่าตอนนางหูเลอะเพราะว่าเวลานางกินอะไรอ่ะนางจะเลอะง่าย อันต่อไปนะคะตะดาน clicker ที่ไม่ได้คลิกพูดสิ่งเนี้ย
ตั้งใจซื้อมาเพื่อจะเอามาฝึกแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลยอะ
ใช่สุดท้ายแล้วพี่เอิร์ธก็ไม่ได้ใช้ค่ะทุกคนไอ้ clicker เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขามีไว้สำหรับแทนคำชมให้สุนัขเขารู้ว่าเอ้ยอันเนี้ยเขาทำถูกต้อง อย่างเช่นแบบมาก็มา sit hand fight อะไรแบบนี้ตายแล้วได้ใช้ก็วันนี้แหละค่ะ มาอันต่อไปก็เป็นพวกแบบของเล่น ถ้าน้องหมาอายุประมาณแบบ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนที่เพื่อนๆเพิ่งรับมานะคะ ถ้าสมมติเป็นแบบน้องหมายังเด็กอ่ะก็หาของเล่นอะไรที่แบบเขาสามารถขบเคี้ยวแบบคันฟันอะไรแบบเนี้ยคือแนะนำเลยอย่างตอนแรกอ่ะเราก็ไม่แน่ใจใช่ป่ะว่าจะซื้อของเล่นยังไงดี แต่ว่าให้แนะนำแบบไซส์ประมาณพอดีปากซื้อมาเนี่ยก็คุ้ม อันนี้ก็เป็นแบบพี่ๆที่แบบเอ็นดูกลมๆส่งมาให้นะคะ นี่เป็นข้าวโพดแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีหลาย texture ให้นางเลือกเล่น อย่างเช่นแบบเป็น texture ผ้าเป็น texture ยางอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าให้ดูก็ชอบผ้า ถ้าให้ดูนะ
<laughs>
มาถึงเตียงนอนนี่อันนี้เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ที่นิ้งกับพี่เอิร์ธเนี่ยที่เราไปโอซาก้ากันมาใช่ไหมคะเราก็แบบไปร้านเพชรพาราไดซ์นะคะเดี๋ยวจะขึ้นพิกัดให้อันนี้ซื้อมาจากโอซาก้าเลยไปหอบมาจากญี่ปุ่นให้นาง ความชอบก็คือเขาอะพลิกได้2ด้าน แบ่งเป็น2ด้านแบบนี้ ซึ่งข้างในอะก็คือสามารถนอนได้กับอีกฝั่งเนี่ยก็จะเป็นเบาะแบบนี้ คิดไว้แล้วว่าเขาสามารถนอนได้แล้วก็เฮ้ no no ค่ะ no no ค่ะ แต่ความพีคคือทุกคน
กล๊มกลมอยากให้น้องหมีมีปาก
อันนี้สารภาพตามตรงนะ ตั้งแต่เลี้ยงกลมมาของเล่นทุกชิ้นนะไม่เคยพัง แต่นี่คือสิ่งแรกคือเตียงนอนนางทำพัง เฮ้ย นี่ค่ะเพิ่งทำวันนี้ วันที่ถ่ายเนี่ย คือตื่นเช้ามาเห็นนางเป็นรูก็คือพีคมาก เพราะว่านางไม่เคยกัดอะไรพังได้ นี่เป็นชิ้นแรก เดี๋ยววันนี้มาซ่อมกันเลย มาซ่อมที่นอนให้ลูกสาวค่ะ เย
อ๋อกุลสตรีไทย
้ โหอันนี้คือแบบตั้งใจซื้อมาให้กลมมากๆอะแล้วมันแบบน่ารักสุดๆ แต่ลูกฉันทำมีปากเปิด แต่ก็เสร็จแล้วจ้า
เย้ เตรียมตัว ระวัง ไป เฮ้ยขี้โกงโกงขี้โกง
บ้านพังไม่พังให้ดูนะคะ หูยเครื่องติดเวอร์
ไม่ว่าจะไปที่ไหนของโลกใบนี้กรมขออยู่ด้วยค่ะใจเต้นแรงมาก
นี่หน้าที่ประจำคุณพ่อนะคะ
เด็กคนไหนฉี่ไม่ลงอีกแล้ว
แนะนำเลยนะคะ หลังจากที่เขาวิ่งเล่นกันเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมาเช็ดฉี่ของลูกๆนะคะ นี่ บ้านสกปรกมาก นี่ทุกคนหลังจากที่เรามีหมาเข้ามาในชีวิตนะคะ บ้านเราก็จะเละขึ้น อันนั้นอีกหนึ่งจุดที่จะต้องเก็บออกที่เป็นแผ่นฉี่ ให้ดูสภาพตอนนี้ พังยับไปค่ะ เก็บบ้าน และจุดที่3ซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ จุดที่3คือกลมมาเป็นหมาที่แบบชอบแอบฉี่แอบเอือมุมลับห้ามให้ใครเห็นฉัน
เขาเป็นคนขี้เขิน
หลังจากที่เก็บของขึ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาทำการดูดฝุ่นและถูพื้น ก็คือพอมีหมาเข้ามาใช่ป่ะทุกคนกลิ่นบ้านเราก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะช่วยให้ลดกลิ่นก็คือต้องทำความสะอาดบ้านทุกวัน อย่างของบ้านนิ้งก็คือโอเคบอกกับพี่เลยว่าเล่นให้เต็มที่ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นเพื่อที่จะกำจัดกลิ่นฉี่อึของน้อง และสิ่งสำคัญที่จะทำให้บ้านเราสะอาดนะคะ ก็คือเครื่องดูดฝุ่น LG A9T Ultra นะคะ คือเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่สามารถดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นได้เลย จะบอกว่าดีไซน์ All in One Shower นะคะเขาเนี่ยเก็บชาร์จทำความสะอาดเก็บอุปกรณ์เสริมในตัวเลย เหมาะกับคนที่ไม่ชอบให้ของรกอย่างบ้านนี้เนี่ยเวลามีของอะไรทุกคนก็น่าจะรู้ว่าชอบเก็บชอบซ่อน เครื่องตัวนี้ก็คือเก็บหัวชาร์จเนี่ยไว้ในเครื่องได้เลย คือไม่รกหูรกตา เขามีหัวดูดหลายหัวมากๆ แต่ที่เจ๋งสุดๆ แล้วก็นิ้งชอบมากๆนะคะ ก็คือตัวที่ดูดแล้วก็ถูไปในตัวนะคะ อย่าง Power Dry Mop เราเติมน้ำเข้ามาในนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปจ้ากับนี่ ชึบแล้วตัวท่อนะคะเขาสามารถปรับได้ถึง4ระดับนี่ ตามความชอบแล้วก็เหมาะสมในการใช้งานแต่ละที่แต่ละซอกได้เลย เรามาดูกันว่าเครื่องดูดฝุ่นอันเนี้ยถ้าเราดูดอะกลมๆจะตื่นหรือเปล่า
เอาจริงหาทำอีกอะหาแกล้งอีกอะ
เบาๆนี่เบามาก เบาจนหมาไม่ตื่น เงียบเบาจนกลมหลับโชว์นะคะ
อันนี้หลับหรือตาย
แนะนำนะคะ ถ้าใครมีหมามีแมวที่แบบกลัวเครื่องดูดฝุ่นอะไรเงี้ย ตัวนี้คือแบบเบาแล้วก็เงียบมาก นี่พ่อบ้านนะคะ วิ่งเล่นทำบ้านรกเสร็จก็จะต้องมาถูพื้นค่ะ นี่ทั้งดูดทั้งถู ทีเดียวไม่ต้องยุ่งยาก แล้วหมาก็นอนเพลินงง โหพอถูแล้วแบบพื้นเงาเวอร์
ถ้าเกิดบ้านสกปรกมากมีเทอร์โบด้วยมันก็จะเสียงดังขึ้นมานิดนึงแต่ว่าสะอาดมาก
แล้วแบตคือไม่ช็อต feel ทุกคน เพราะเขามีเทคโนโลยี Dual Power Pack ที่ให้แบตมา 2 ก้อน สามารถสลับใช้ได้นานสูงสุด 120 นาที บอกเลยว่าเครื่องนี้พิเศษสุดๆ เพราะเขามีเทคโนโลยีคอมเพรสเซอร์ แค่กดปุ่มนี้ลง ก็จะบีบอัดฝุ่นให้มีพื้นที่มากขึ้นขนาด 2.4 เท่า บอกเลยว่าใครที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยถูกใจสิ่งนี้จ้ะ พอวางเครื่องเข้าที่แท่นชาร์จเนี่ย ก็จะกำจัดฝุ่นให้อัตโนมัติ บอกเลยว่าสบายมือมากๆ ไม่ต้องมาเลอะฝุ่นเลย แล้วฝุ่นเนี่ยก็ไม่ฟุ้งกระจายไปทั่วห้องด้วย โหปังมาก อันนี้ปังจริง อันนี้ชอบอะเอาจริงมือเราไม่ต้องเลอะเลยอะหลังจากที่ดูดฝุ่นไปนะคะ เราไม่ต้องเลอะมือ เพราะเขาบีบอัดฝุ่นไว้อยู่ในนี้เลยค่ะทุกคนนี่เวลาเปิดออกมา นี่ฝุ่นก็จะอยู่ในนี้ค่ะฝุ่นไม่ให้มีฟุ้งกระจายอะอันนี้คือดีมาก
ครับ
จากประสบการณ์ที่ใช้คือฟังก์ชันนี้สุดยอด มือไม่ต้องเลอะฝุ่นไม่ต้องฟุ้ง
คุณก็ไม่ได้มือเลอะอยู่แล้วนะ
และแล้วงานบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจเครื่องดูดฝุ่นอันนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ lg.com/th ได้เลย หรือเพื่อนๆนะคะ สามารถเข้าไปดูสินค้าได้ที่
ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลย
หรือว่าจะง่ายที่สุดก็ LG Official Store
ใช่ที่ Lazada กับ Shopee แนะนำเลยนะคะ
Shopee
ถ้าใครมีน้องหมาน้องแมว หรือว่าบ้านจะมีกลิ่นเหม็น ไม่ต้องการการถูบ้านแล้วก็ดูดฝุ่นนี่
จบ
LG A9T-ULTRA จ้า
เย
ไป้ตามๆกันได้นะคะ สายคอนเทนต์อย่างเรานะคะ เมื่อมีหมาก็ต้องทำคอนเทนต์ คอนเทนต์อะไรไปดู โหมาม่ารสนี้น่ากินมากจะมารีวิวไหนพี่เปิดสิ <laughs> น้องก็ หาวด้วยลูก โอ้ยน่ากินสุดๆ ถึงวิชาขึ้นบันไดนะคะ ลูกกลมพร้อมหรือยัง เราจะมาทดสอบเด็ก 2 เดือนครึ่งนะคะ โดยอุปกรณ์ก็คือจะมีขนม อันนี้ก็จะเป็นอกไก่ฟีดได้นะคะ เริ่มเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ขึ้นมาที่บันไดนะคะ นี่ ลูกกลมอยู่ข้างล่าง นี่พร้อมแล้วค่ะ ขนมอยู่นี่เขาขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ใครเถอะอีกก้าวหนึ่งอ่ะก็มา หนูทำได้ค่ะอุ้ยขาเริ่มมาแล้วขาเริ่มมาแล้ว ขาเริ่มมาแล้วอีกนิดนึงกลม โอ้ good girl good girl อันนี้ก็ลองมาเปลี่ยนเป็นขั้นที่สั้นขึ้นนะคะไหนลองดูลองดู มาเร็ว อ่ะ มาเร็ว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  เนี่ย โอเคค่ะ นักเรียนนอนค่ะ โอ้โห ดูหางดุกดิกนะคะ เวลาเขาเจอพ่อๆเขา ดูตูดดิ <laughs> ก็สำหรับคลาสเรียนนี้นะคะ อาจจะต้องเลื่อนไปก่อนให้นางโตขึ้นกว่านี้ น้องยังมีความกลัวอยู่นะคะ เราก็อย่าไปฝืนใจเดี๋ยวเขาจะกลัวบันไดเอา ไปทำข้าวให้กลมกันค่ะ
เย้เด็ก
กลมวันนี้หนูเก่งมากลูก
เก่งมาก
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าหิวแล้วเหรอคะ ใส่ท็อปปิ้งแซลมอน วันนี้จะใส่เนื้อไก่สับนะคะ มีท็อปปิ้งเล็กน้อยเพื่อความน่ากิน นี่ปกตินะคะ เวลากลมๆเขารอเราทำข้าวเนี่ย เขาจะมานั่งรอตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราวางโปรแกรมว่าห้ามเข้ามาในห้องครัว เพราะว่ากลัวจะแบบมากินเศษอาหารที่แบบแอบตกในห้องครัวอะไรเงี้ย นางก็จะไม่กล้าเข้าค่ะ นางก็จะรออยู่ตรงนู้นใช่ไหมกลมๆกลมๆ <laughs> อาหารเราเสร็จแล้วค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว Sit. Good girl. Hand. Good girl. Hand. Good girl. Bite. Good girl. Shoot. Good girl. Push. Good girl. โอ้ยตกใจ นี่วันนี้ก็จะเก็บหูนางนะคะ มาลุ้นนะคะว่าเขาจะกินหมดไหม ถ้ากินหมดมีให้เพิ่ม ให้นมเพิ่ม นางตั้งใจกินมาก แล้วเธอตั้งใจดูมาก กินหมดแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอ อีกนิดนึงป่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ Good girl
เอานมมาให้ล่ะมิ
ทุกคนกลมๆกินหมดเกลี้ยง เพิ่งเข้าใจหมอม้าก็วันนี้นะคะ เวลาที่ลูกกินข้าวหมดมันเป็นยังไง ทุกคนกลมกินข้าวหมด
เออ
ฉันภูมิใจ ฉันชอบเวลาเห็นแบบหมากินข้าวเยอะๆอ่ะเติมนม
กลม
นี่นมค่ะ นมแพะสำหรับลูกหมานะคะ อยากกินไหมคะ
Sit. Push. โอ้
Good girl นี่นะคะ ความหูยาวก็ประมาณนี้นะคะ ดูไว้นะคะสำหรับใครอยากเลี้ยง English Cocker นะคะ หูนางจะยาวแบบนี้ แล้วหูนางก็จะแบบถ้าไม่จับไว้ก็จะเลอะนมต่างๆหุยนมก็หมด
ที่รักมีอีกไหม
มีฟักทองมีฟักทอง
ฟักทองเอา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 
เอาจริงชั่วโมงขุดลูกค่ะนาทีนี้
เอาเอาเอา
มาต่อกันที่ฟักทองต้มสุกนะคะ อันนี้เป็นฟักทองที่กลมๆเนี่ยชอบมาก คือนางอ่ะชอบฟักทองมากๆ เห็นแล้วบ้าคลั่ง ASMR
เคยให้แซลมอนแล้วไม่ชอบแล้วชอบฟักทอง พ่อแม่ยิ้มเลยไม่เสียเงินเยอะ
ถูก อยากกินอีกเหรอ มีมียังไม่ได้สั่งเลย Push
Good girl.
โอเค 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 อ่ะ ซิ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  ค่ะค่ะ เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟ เอาไปเลย เอาไปให้หมดเลย อ่ะ เพิ่งถูพื้นไปแมปคุณกลมคออีกแล้วค่ะสงสัยต้องถูดูดใหม่อีกครั้งดูดิมันรักฟักทองมากทุกคน หมดเกลี้ยงเลยอ่ะสุดยอดมากค่ะคุณลูก
เขา
สามสาม และนี่ก็คือพ็อปชุดนอนในตอนกลางคืนนะคะกลมๆโชว์แล้วเรามีหมวกเหมือนกันนี่ก็ถึงเวลาตอนกลางคืนของกลมๆนะคะเช็ดตัวนี่ให้เรียบร้อยปีปีกำลังเช็ดให้อยู่ส่วนอีแม่นั้นก็สายพ็อปนะคะมีหมวกเหมือนกันจะนอนแล้วลูกทำตัวง่วงหน่อยเร็ว และนี่ก็คือเตียงนอนประจำตำแหน่งกลมๆนะคะนี่ซึ่งกลมๆก็จะนอนตรงนี้ส่วนพวกเราก็จะนอนบนนี้ก็จะเป็นเตียงใหญ่กับเตียงเล็กนี่ นางก็กลางคืนก็จะมีมาเกาะตรงนี้บ้างนะคะนี่แล้วดูตูดนางดิดุกดุกดุกดิกดิกดิกดุกดุกดิกดิกดุกดุกดิกดิกก็เดี๋ยวจะให้กลมๆไปนอนแล้วนะคะ
สรุปแล้วทำไมต้องชื่อกลม
ถ้าบอกความหมายไปก็คือบอกด้วยความรักล้วนๆเขินอ่ะก็ที่มาที่ไปของชื่อกลมๆนะคะมาจากที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าถามว่าในส่วนไหนที่ชอบพี่เอิร์ธที่สุดนะคะก็คือชอบปากค่ะ เพราะปากนางเป็นวงกลมคือตอนแรกอาจจะให้ชื่อกลมกล่อมเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ชอบทำอาหารใช่ปะกลมๆก็คือเข้ามาเติมความกลมกล่อมให้ในชีวิตอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไปไปมาเอ้ยหรือว่าวงกลมเพราะว่าปากพี่เอิร์ธเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ย
รักกันอะ EP นี้คุณรักเขาอะเขินว่ะเขาทำตัวไม่ถูกละ
ไม่ทีเนี้ยพอบอกว่าพี่เอิร์ธหรือชื่อกลมๆแล้วพวกเราก็เงียบ แล้วเราบอกว่าเฮ้ยชื่อนี้มันใช่ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงชอบมาก
ก็ไม่คิดนะคะว่ากลมๆจะ อย่างงี้ ก็จบไปแล้วนะคะกับ One Day with กล๊มกลม ยังไงก็ฝากติดตามกลมๆได้นะคะที่ IG กลมกลม the cocker เผื่อถ้าใครคิดถึงกลมๆนะคะนิ้งก็อัปเดตทั้งใน IG แล้วก็ TikTok หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะฝันดีค่ะ Good night
Good night.
Good night กลมเหนื่อยบ้างเหอะเครื่องดูดฝุ่นเขายังชาร์จแบตกลมชาร์จบ้างเหอะแบตอะ
Bye.
Bye
บ๊ายบาย
bye bye.